บอกแล้วคนทำอาหารนะมันก็เหมือนกับนักมายากลตาต้องไวสมองต้องจำงานหัดต้องช่วยเขาจนเสร็จถึงจะได้งานต้องจำเงินมาทีหลังผลงานมาก่อน ผมนะโกซ้งครับชื่อจริงบุญเสริฐจงรักวิทยาครับความเป็นมาของร้านนี้เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สูตรอาหารนี้โดยประสบการณ์เด็กๆนี่ลำบากไม่ได้เรียนหนังสือได้เรียนน้อย
อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาใบขนุนลูกเดี๋ยวปลาลังนะนี่ ปลาใบขนุนนี่ของเกาะยาวลูก ทะเลบ้านเราเริ่มทำอาหารตั้งแต่อายุสิบขวบแล้วลูกหนังสือเรียนน้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
พอดีจังหวะเจอพ่อยกมาจากเมืองจีนแต้จิ๋วแล้วเขาก็พาไปเราไปฝึกอบรมสอน อีกอย่างเราเป็นคนขยันแล้วก็ใส่ใจในเรื่องงานเขามีคำนะครับหนุ่มบอกงานที่ช่วยช่วยแล้วต้องช่วยให้เสร็จเรื่องเงินอย่าเพิ่งพูดก่อนเอาผลงานของเขาจำไว้ในสมองจำรักจำมันดูมันทำ ติดไว้ในสมองการทำงานเนี่ยมันต้องตลอดไปไม่ว่าจะเป็นร้านข้าวต้มกุ้ยร้านเล็กๆโภชนาสวนอาหารเราก็ต้องไปครับ กุ้งลายเสือจะทำเป็นกุ้งเหล้าแดง ไม่ใส่ฮะเมื่อก่อนนี้เขาจะใช้เหล้าจีนนะเหล้าใส่อาหารนะครับ เหมือนกับเป็นเหล้าไวน์อย่างนั้นนะแต่ทางนี้เราคิดว่าไม่จำเป็นเราหาตัวอื่นขึ้นมาทดแทนรสชาติมันจะดีกว่าเหล้าเพราะบางคนก็ไม่ทานเหล้า จับตาดูให้ดีนะ คนทำอาหารเหมือนกับนักมายากลนะลูก จับตาดูให้ดี
ทำไมถึงไม่ไม่ไม่มีลูกจ้างอะคะ
คือว่าเราทำของเราเองชัดเจนกว่าความรับผิดชอบสูงกว่าแล้วการเสิร์ฟ ป้าเขาเสิร์ฟอย่างเงี้ยเพราะเราเปิดระยะสั้นแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นถ้าถึงเวลาก็พักแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแค่นั้นนะครับ
เอากระดูกออกหมดเลยนะครับ
ก็ สอนให้รู้ต่อไปได้ไปทำเอง บอกแล้วคนทำอาหารนะ มันก็เหมือนกับนักมายากล ตาต้องไวสมองต้องจำงานหัดต้องช่วยเขาจนเสร็จถึงจะได้งานต้องจำไว้
ทำอยู่นี่ชื่อเมนูอะไรครับ
ข้าวผัดผู้จัดการนะครับลูกค้าเป็นคนตั้งชื่อให้ครับแล้วมันแบบข้าวนี้มันจะเป็นสมุนไพรอะลูก
ครับ เรียบร้อยครับ
จุดเด่นของร้านโกอะค่ะที่แตกต่างจากที่อื่นนะคะมันมีอะไรบ้าง
ไม่มีจุดเด่น เพราะร้านอาหารมันก็เหมือนกันหมดนะลูกเราจะให้ลูกค้าสั่ง การผิดพลาดเราจะน้อยถ้าเราเสนอไปแล้วแม่อร่อยเลยโกเวลาเขาสั่งมาแล้วพอเสร็จแล้วโอเคไหม ถ้าเขาบอกไม่โอเคยกขึ้นมาแล้วทำใหม่ลูกค้าสั่งมากก็ไม่ขายได้นะก็จะให้ปริมาณแค่พอกินนะครับถ้าไม่พอสั่งเพิ่มได้ไม่อยากให้เหลือไง
ชาติอาหารที่มันแบบเหมือนเหมือนเหมือนแนะนำเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยโดยปกติคือมันจะทำเป็นประมาณไหน
เราก็จะถามเขาก่อน ว่ามากันจำนวนเท่านี้นะให้เขาดูในเมนูเราเขาอยากทานอะไรบอกมันเลยเขาจะสั่งตามรีวิวเขาก็ดูแต่ว่าอยากกินกุ้งอยากได้กุ้งอย่างนี้นะเราก็จะถามว่าเผ็ดหรือจืดนะครับได้หลายอย่างนะครับเพราะมันเป็นอาหารของคนจีนผสมไทยอย่างเงี้ยมันพลิกแพลงได้เยอะ จะกินกุ้งก็จะได้คนละตัวอย่างไข่ปลาทอดเกลืออย่างนี้ชิ้นใหญ่หนาใหญ่ให้คนละชิ้นกินพออิ่มพอรู้รสชาติเอาไข่ปลาให้
อันนี้น้ำจิ้มทำเองหมดเลยไหมครับ
ค่ะทำเองค่ะ
ครับทำเอง
โอเคครับ
มะนาวเป็นลูก
สุดท้ายก็คืออยากให้โกเหมือนช่วยฝากร้านหน่อยค่ะ
โกซ้งฅนโบราณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดทับเก้าถนนระนองส่วนร้านนี้เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ให้สอบถามตามเบอร์มือถือเนี่ยครับศูนย์ แปด หนึ่งนะครับหก เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง ห้าเกิดวันไหนผมอุบัติเหตุขึ้นมาไม่ได้ขายก็ต้องไม่เข้ามาเกอร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ